สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ วันนี้ก็ เรานะครับมาพิจารณาหุ้น IPO นะครับหุ้นน้องใหม่ IPO ที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหนุ่มกรรชัย นะครับโดยตรงเลยนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นทางอ้อมหรือโดยตรงเนี่ยพวกเราก็น่าจะรู้จักกันนะครับก็คือบริษัท นะครับ88 Thailand นะครับจำกัดมหาชนนะครับ ก็ลักษณะของหุ้นก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับลักษณะของธุรกิจ ปกติธรรมดานี่แหละนะครับ ก็คือผลิตและจำหน่าย กลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม และก็หนังศีรษะนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลผิว และก็กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางภายใต้แบรนด์ของตนเองนะครับ คำว่าภายใต้แบรนด์ของตนเองเนี่ยผมสงสัยว่าอาจจะไม่ได้ ผลิตเองนะครับอาจจะมีการ จ้างผลิตนะครับจ้าง OEM นะครับที่พวกรับจ้างผลิตทั้งหลายแหละนะครับ ในส่วนของ แล้วก็อาจจะแปะยี่ห้อของตนเองอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่ได้ ผลิตนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ไปสืบเสาะหาในส่วนของรายงานประจำปีหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราดูจาก Market Cap ก็เล็กๆนะครับ เล็กๆก็เอาง่ายๆเลยนะครับ 1,400 ล้านเนี่ยถ้าเราเอาหาร 5 นะครับ หาร 5.45 เนี่ยนะครับ มันก็จะประมาณราวๆ200 ล้านนะครับหมายความว่านะครับ หุ้น200 ล้านน่ะสามารถเอามาขายในตลาดได้ประมาณ 1,400 ล้านนะครับอันนี้ก็ฟาดกำไรไปนะครับอย่างช่วงแรกๆวันแรกๆที่ IPO เห็นไหมครับราคา High Low นะครับ High ขึ้นไปถึง 12.30 บาทคนที่ ต้นทุนที่ 12.30 บาทนะครับ โดยใช้ทฤษฎี ทางการเงินที่ เรียกว่านะครับ การซื้อหุ้นที่จะเอาไปขายให้ คิดว่านะครับซื้อแพงเพื่อจะไปขายให้คนที่มารับราคาแพงกว่าตัวเองอันนี้เป็นทฤษฎี การลงทุนถ้าแบบว่ากันแบบเจ็บแสบเนี่ยที่อ่านหนังสือมาก็คือทฤษฎีของคนโง่นะครับ ทฤษฎีของคนที่โง่กว่าอย่างนี้ความหมายของการลงทุน แนวธุรกิจ ที่ ไปรับที่ราคา 12.30 บาทนะครับเพราะว่าอะไร 12.30 บาทนี่นะครับ price to book value มันก็จะอยู่ราวๆนะครับอยู่ราวๆ6เท่า 6 เท่านะครับแพง 6 เท่า ของ100 บาทเนี่ยเอามาขายให้เรา นะครับ600 บาทนะครับถ้ากันว่ากันตามตรงนะครับทำไมไม่ซื้อ100 บาทนะครับ ถ้าเราซื้อนะครับ ของที่ราคา100 บาทเราได้ถึง6ชิ้นแต่เรากล้าซื้อเรากล้าจ่ายนะครับ เรากล้าจ่าย เราก็จ่ายซื้อแพงนะครับคือได้ชิ้นเดียวอย่างเงี้ยนะครับอีกคนได้6ชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือ1ชิ้น1ต่อ6เนี่ย นะครับถ้า1เท่าคือยุติธรรมนะครับแต่ถ้าราคาขึ้นไปที่12บาท30อันนี้มันก็อยู่ที่6เท่านะครับ อันนี้ก็คือแพงกว่าบันทึกไว้ตามบัญชีบัญชีก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญประเมินอีกว่าไอ้ที่บันทึกไว้เนี่ยมีมูลค่าจริงๆเนี่ยมันถึง1ไหมอย่างเงี้ยนะครับอาจจะแค่ 60% อย่างเงี้ยอาจจะไม่ถึงนะครับอาจจะไม่ถึงฉะนั้นหรือบางตัวอาจจะมีสินทรัพย์หรือว่ามีทรัพย์สินซ่อนเร้นนะครับมีทรัพย์สินมากซ่อนอยู่ก็อาจจะมี มูลค่าเกินกว่าที่บันทึกไว้ตามบัญชีก็ได้นะครับอย่างจำพวกหุ้นที่ อย่างสมัยโบราณสมัยก่อนนะครับอย่างหุ้นอเมริกาก็หุ้นเกี่ยวกับ ขนส่งโลจิสติกอย่างพวก เรื่องของรถไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีที่ดินมีอะไรนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับในส่วนของหุ้นตัวเนี้ยนะครับ มันเห็นไหมครับถ้าไม่เชี่ยวชาญจริงๆผมก็เลยบอกว่าไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยสำหรับหุ้น IPO นะครับขนาดปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ มันลงมาที่6บาทเนี่ยนะครับ มันยังแพงอยู่ที่3เท่าเลยนะครับฉะนั้นก็ถ้าเราใช้มุมมองว่าถ้าเราเอา6บาทเนี่ย หาร2นะครับ ก็ถ้าราคานะครับพอรับไหวนะครับก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ3บาท4บาทเนี่ยอาจ จะรับได้สบายเลยนะครับ4บาทลงไปอย่างเงี้ยนะครับ5บาทก็ ยังพอโอเคอยู่นะครับ5บาทก็อาจจะ เอาไว้ดูก่อนอย่างเงี้ยนะครับ สักหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับไม้แรกไม้2ก็อาจจะรอสัก4บาทครึ่ง4บาทลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม้2ไม้3ยิ่งลงเยอะเราก็เก็บเยอะเพราะว่าหุ้นพวกนี้อย่างที่เพื่อนๆทราบนะครับ หุ้น IPO ทุกตัวเนี่ยนะครับก่อนจะเข้าตลาดก็มีการแต่งตัวเข้ามานะครับแต่งตัวเข้ามาอย่างดีเลย นะครับงบการเงินย้อนหลัง3ปีในหนังสือชี้ชวนนะครับบวกกันอุตลุดละนะครับไม่ว่าจะตกแต่งบัญชีหรือไม่ตกแต่งบัญชีเนี่ยคือเขาทำทุกอย่างนะครับเพื่อ อะไรนะครับเพื่อให้ นะครับมันดูดีแล้วก็ขายได้แพงอย่างตัวเนี้ยนะครับขายได้แพงไหม ก็ แพงนะครับแต่ว่าไม่ได้แพงเท่าไหร่เพราะว่า มันคล้ายๆมันไม่ใช่จังหวะมันไม่ใช่จังหวะเวลานะครับในช่วงปลายปีในช่วงปี 2555 มีหุ้นบิวตี้อันนั้นหุ้นนางฟ้าเมืองไทยที่ได้นำเสนอเพื่อนๆไป อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มความสวยความงามอยู่ในกลุ่มแชมพูอยู่ในกลุ่มดูแลผิวความสวยความงามอยู่แล้วนะครับก็อยู่ในกลุ่มนี้ นะครับอย่างตัวโน้ตเนี่ยคือ นะครับเพื่อนๆนะครับอันนั้นคือ IPO เข้ามาเนี่ยนะครับ IPO เข้ามาเนี่ย ได้ 8 บาทเลยนะครับ พา 1 บาทเนี่ยได้ 8 ตอนหลังมาแตกพาเหลือ 10 สตางค์อย่างเงี้ยนะครับตัวนั้นยังขายได้แพงเห็นไหมครับแสดงว่าหุ้นเกี่ยวกับความงามในช่วงปี 2555 ภาษีมันดีกว่าปัจจุบันนะครับนั้นปัจจุบันจะมาขายแพงเหมือนเมื่อก่อนก็ไม่ได้นะครับก็ 5 เท่า 5 เท่านี้ก็ยังแพงอีกเพราะอะไรครับ ถูกดันราคาขึ้นไปที่ 12 ก็ถูกตบมานะครับ ได้ยินคนบอกว่านะครับ ผมอาจจะไม่ร่วงหมดศีรษะนะครับแต่ว่าหุ้นเนี่ยมันร่วงลงไปเยอะแล้วใครที่รับ12บาท30เนี่ยตอนนี้ติดลบนะครับ 50% เนี่ยอย่างน้อยๆก็ 50% อย่างวันนี้ปิดตลาดที่5บาท80อย่างเงี้ยนะครับงั้นถ้าไม่เชี่ยวชาญจริงๆเนี่ยนะครับ ยังไม่ต้องแตะเลยนะครับนอกจากว่าคนที่ได้ราคา IPO 5 บาทนะครับ45อย่างเงี้ยนะครับใครที่ได้ซื้อหุ้น IPO เข้ามาก็เทขายนะครับเทขายอย่าง10 บาท 11 บาทนี่ก็ได้ 100% แล้วก็ออกได้เลยนะครับแล้วค่อยมารับใหม่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือฉลาดนะครับอย่างเราลงทุน2 ล้านอย่างเงี้ยนะครับเราได้4 ล้านแล้ว นะครับเราได้กำไร capital gain นะครับไม่ใช่ผู้ถือหุ้นใหญ่หรือว่าไม่ใช่ผู้บริหารเนี่ยมันไม่มีการนะครับมันไม่มีกฎหมายพรบบังคับว่าห้ามขายหุ้นนะครับภายใน6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างพูดถึงหุ้นใหญ่ก็อาจจะไม่ได้แต่ว่าที่มันถูกทุบหรือถูกไล่ราคาหรือเก็งกำไรอะไรต่างๆบางทีมันมีเรื่องของ นอมินีนะครับนอมินีนะครับอันนี้เราก็ไม่ว่ากันละนะครับเพราะว่ามัน ว่ากันเป็นตามกลไกแล้วมันก็มีลึกลับซับซ้อนนะครับคราวนี้เราดูในส่วนของตัวเลขงบการเงินนะครับถามว่าโดดเด่นไหมมีอะไรน่าสนใจไหมนะครับก็ อย่างที่เราดูกันเนี่ยเราก็จะดูในส่วนของนะครับอัตราส่วนทางการเงินใช่ไหมครับเราก็จะดูในส่วนของสภาพคล่องนะครับสภาพคล่อง อย่างหุ้นตัวนี้อัตราส่วนทางการเงินเห็นไหมครับ ปี 67 4 เท่าเห็นไหมครับฟอร์มตัวมาอย่างดีเลยปี 68นะครับเหลือ 2.9 เท่าก็เงินสดก็ลดลงไปอย่างนี้นะครับแต่ก็ยังได้ 2 เท่าอยู่นะครับในส่วนของหนี้สินนะครับหนี้สินก็อยู่ต่ำกว่า1นะครับอันนี้คือการแต่งตัวเข้ามานะครับในส่วนของอัตรากำไรสุทธิก็ไม่ได้มากไม่มายอะไรนะครับอยู่แค่ 11 เท่านะครับ16 เท่า ถ้ามัน เขาเรียกว่าอะไรนะครับเรื่องของการแต่งตัวนะครับแต่งตัวมาได้แค่ 11% หรือว่า 16% ยังไม่ถึง 20-30% เลยนะครับมันก็ไม่ได้เขาเรียกว่าตลาดนะครับตลาดมัน ส่วนแบ่งทางการตลาดมันเป็นตัวเล็กอะทุน200 ล้านอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พอเอามาขาย IPO ได้ 1,400 ล้าน Market Cap หน้าตอนนี้อย่างนี้มันก็ถามว่าเจ้าใหญ่เจ้าอะไรที่เขาทำมาก่อนมันก็มีเยอะแยะใช่ไหมครับในส่วนของวงจรเงินสดคุณภาพก็จะประมาณนี้นะครับระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยก็ไวอยู่นะครับ ไปชำระเจ้าหนี้การค้าก็ 3-4 เดือนนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปตามนี้นะครับงบการเงินหุ้น IPO ก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรมากนะครับในส่วนของงบกระแสเงินสดก็กิจกรรมการงานนะครับประมาณนี้นะครับก็เป็นบวกอยู่นะครับในส่วนของตัวเลขงบการเงินก็จะประมาณนี้นะครับเราดูภาพรวมกันหน่อยนะครับภาพรวมในส่วนของหุ้นตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นมันมีแค่นี้นะครับส่วนของผู้ถือหุ้นก็คือประมาณ200เห็นไหมครับ210 ล้านประมาณนี้เองนะครับ ในส่วนของ หุ้นตัวนี้นะครับรายได้ อันนี้คือ นะครับ อยู่นอกตลาดนะครับปี67แล้วก็ปี68นี่ก็เพิ่งเข้ามาไม่กี่วันวันที่3ตุลานะครับอันนี้ก็คือ6เดือนแรกนะครับอยู่ที่300กว่าล้านนะครับรายได้เพิ่มขึ้นอยู่นะครับแต่ว่ารายจ่ายมันก็เพิ่มขึ้นตามตัวนะครับเป็นเงาตามตัวอยู่ในส่วนของ6เดือนนะครับ กำไรสุทธิเนี่ยนะครับก็ดูแล้วมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น จากปีที่แล้วอยู่นะครับเพราะว่าให้เจนนี่อะไรต่างขายของให้ด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของอัตราส่วนนะครับที่เราสนใจก็คือความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับมันจะเป็นแบบไฟไม่ฟางหรือว่าของจริงเนี่ยอันนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามานะครับ 25% 37% เนี่ยมันก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับอันนี้ถือว่าสูงนะครับสูงมากๆนะครับเรามองดูเหมือนกับการเติบโตนะครับแต่ผมดูอัตรากำไรสุทธิแล้วก็ในส่วนของผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่มากอะไรนะครับน้อยอยู่นะครับยังไม่มากอะไรนะครับเพราะว่ามองดูแล้วก็อยู่ราวๆสัก 10% แต่ถ้าใครรับที่12 บาทนี่คืออยู่ที่ประมาณ 5% เองนะครับฉะนั้นแล้ว ตัวเลขเรื่องของ กำไรเนี่ยนะครับมันชัดเจนอยู่นะครับอย่างเช่น30 สตางค์ต่อหุ้นอย่างเงี้ยนะครับ30 สตางค์ต่อหุ้นเนี่ยนะครับ IPO อย่าง IPO 5 บาท 5 บาท 45อย่างเงี้ยถามว่า มันไม่ถึง 10% นะครับมันต่ำกว่า 10% เยอะเลยนะครับฉะนั้นถ้าเราดูจากตรงเนี้ยนะครับ ความสามารถของผู้บริหารก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับถ้า IPO 5 บาท 45อย่างเงี้ยแล้วก็ กำไรสุทธิเนี่ยสัก 15% เนี่ยน่าสนใจนะครับในส่วนของ ผลตอบแทนนะครับ แต่ตรงเนี้ยก็ไปลุ้นกันนะครับ ในส่วนของหุ้น IPO เนี่ยแพงหูฉี่มีฉายาหนึ่งนะครับในหนังสือ The Intelligent Investor 1 ใน 5 ฉายาของหุ้น IPO นอกจากความหมายที่จะแปลว่าหุ้นที่มีการนำเสนอขายครั้งแรกให้กับประชาชนโดยทั่วไปแล้วนะครับบุคคลโดยทั่วไปแล้วอีกความหมายหนึ่งก็คือนะครับ แปลว่าแพงหูฉี่นะครับราคามีพรีเมียมอันนี้สมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับตอนนี้ขึ้นไป12 บาทเนี่ย price to book value 6 เท่าเนี่ยตอนนี้มันลงมาที่ 3 เท่าก็เพราะว่าราคาปรับตัวลงมา 6 บาทนั่นเองนะครับถ้าเราดูจากตัวนี้ก็คือหุ้นแพงนะครับหุ้นแพงยังไม่ได้พิสูจน์ฝีมือนะครับอันนี้ก็ต้องรอพิสูจน์ฝีมือ2แพงละ1ก็คือยังไม่ได้พิสูจน์ฝีมือ2ก็คือ นะครับ price to book value เนี่ยครับมันก็ ร้อนฉ่าอยู่นะครับในส่วนของ PE อันนี้มันเปลี่ยนแปลงในทุกวันตอนที่มันขึ้นไป12 บาทเพื่อนๆว่า PE มันเท่าไหร่ นะครับ PE มันก็30นะครับ30 กว่าเท่าอย่างนี้นะครับ แต่ถามว่ามันลงมาที่6บาท30 PE มันก็ 15 เท่าเห็นไหมครับอันนี้มันเป็นตัวเลขที่มัน เปลี่ยนแปลงตามราคาหุ้นนะครับเพราะว่ากำไรมันทำได้เท่านี้เนี่ยนะครับแต่ราคาหุ้นมันเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันอันนี้ก็เป็นหุ้น IPO น้องใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาไม่นานนะครับก็ ถ้าเราในมุมมองนะครับก็คือให้รอต่อไปนะครับเอาไว้เฝ้าดูเอาไว้พิจารณาว่าอ๋อตัวเลขประมาณนี้นะครับถ้าเราจะกะเก็งกำไรจริงๆก็ควรจะรอให้ สัก5 บาทลงไปนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าอาจจะให้ดีเลยนะครับก็โน่น4 บาทลงไปจะเหมาะนะครับ4 บาทครึ่ง4 บาท 50 สตางค์นะครับ3 บาท 4 บาทเนี่ยอันนั้นก็เราอาจจะเน้นถือลงทุนระยะยาวเลยนะครับถ้า3 บาท 4 บาทแต่หน้าราคาปัจจุบันยังเป็นเก็งกำไรอยู่นะครับถ้ามันขึ้นไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไปหาลงทุนตัวใหม่เรามีสติปัญญาในหุ้นอยู่แล้วนะครับLYO เนี่ยนะ คราวนี้ในส่วนของ การนะครับที่เรานะครับทำอะไรแล้วเราได้ผลเราก็ทำซ้ำๆนะครับอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคุณหนุ่มกรรชัยนะครับก็ขอให้ มีความสุขในโลกแห่งการลงทุนมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลยิ่งๆขึ้นไปเพื่อประโยชน์สุขนะครับทั้งแก่ตนเองและคนอื่นได้รับกำไรแล้วนะครับเบิกถอนออกมาใช้เงินใช้ชีวิตนะครับให้รางวัลตนเองคนที่เรารักนะครับแล้วก็ทำสิ่งที่เป็นเป้าหมายนะครับเพื่ออิสรภาพด้านการเงินขอเพื่อนๆนะครับโชคดีนะครับฝาก ให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหากสนใจประการใดก็อาจสามารถติดต่อได้ทาง inbox นะครับก็ขอเพื่อนๆโชคดีสวัสดีครับ